ได้ดิพี่น้องภูมกับน้องเจ้าอีกแล้วอยู่ส,ง Enjoy! สังเอนจอยไซเดอร์พิงจันเมื่อน,นี้เขาตื่นแต่เช้าเพราะว่าเ้ามาบาดและเขากัสิได้ไปเสีบาดตั้งแต่ขึ้นไปอยู่เวียงบ่เคยไปเสีบาดจ็คเกื่อพี่น้องเอ้ยอบ,บ่ฮู้ว่าบาบหรือบุญเพราะว่าเ้าบ่คอยมีเวลาไปาตื่นมากก็คือไปองค์เฮียนอย่างเดียวนั่นเองอากาศก็หนาวหนาวตอนนี้เจ้าไม่น้องวีกำลังงาน,านันจัดการน้องวีไปองค์เฮียนจัดการน้องวีไปองค์เฮียนแล้วก็อากาศอากาศแบบนี้แหละ เย็นเย็นหนาวหนาวลูกเสีบ่าแต่สาวหอดบอกอยากลูกซจำเงินเฮียแกไปคอย,น,คยน้าจืดขี้ไก่นวดแล้วเว้ยขี้ไก่แอาขี้ไก่สบายดีพี่น้องเพราะว่าบอกอาที่ควรว่าผีไก่อะอยู่กับต้าตีนเลย <laughs> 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 น่าพี่น้องร่างจากที่ว่าเขาม่อ้นนเดียวน่าพี่น้องร่างจากที่ว่าเขาม่อมขึ้นนิดเดียว โอ้เกือบเพียงเลยเนาะซีบีเอ็นมุ่งกลัวเนาะเป็นจังไงเต้นละโมงเมื่อคืน,นเลยม่วนและสาละวันเตี๋ยลมเตี๋ยลมสาละวันเตี๋ยลมพี่น้องะเลกันมาเมือ่อคืน้องลงไปใส่บาทเจ้าค<ด>ือพ่อแท้ทะเลเจ็บขี้ไก่โอ้ยอาจารย์เขาบอกว่าเมาเมื่อคืนนี่โมมีปัญหาพี่น้องขั้นเหยียบขี้ไก่มื่อนีนปัญหาเต็มเต็มโอ้ยพี่น้องแดดสองตาเอ๊ะนี่เลอ๊ะเห้บอได้ ชิลูกเช้าชื่อหหงก็ซื้อมาตะเวียงสบายดิ้งดสบายดีงบาน้ำดันด้ยกับม่เอาแม่น้องเด้ออาแม่น้องวียูนชื่อยืนยืนน้ำหลังเฮ้ยยังบสสุดเฮยแต่เต้าแหแต่สีผนง่ามีดีนะกาแย่าด้วย อากาศเย็นๆเพราะว่าลวงวัดนะบางทีน้องจ้อยบอได้คอยถ่ายพี่น้องเพราะว่าน้องจ้อยเป็นคนหมัมกถ่ายคนไลยแอร์ต <c> เ <oughs> ขาบอกว่าคนหมัมกเกลีล้ยยไรแหละแต่กระสางมันเนาะอันนั้นเบิ่งแต่น้องจ้อยแหละพี่น้องคนอื่นมาต้องเบิง่งเดี๋ยวคนอื่นงามถือใจแล้วมันสิไปกันไงเ <c oughs> พราะว่านี่เฮ้ากับยางลงตามปกติเฮ้าหันละเพราะว่ากระโดนแล้วทีน้องจ้อยบบได้คอยใส่บาตรไปอยู่เวียงแล้วเ้อาบ่คอยบบมีหมูไปใส่แหลวก็บ,บ่คอยมีเวลาซ้ำ บ๊แมนบ๊ปวดแอลด้เอาห้ากันหนึ่งไวอีแม่ไปแล้วคือเป็นแม่น้องวีดีพี่น้องเอาห้าวหนึ่งไวอีแม่ไปแล้วคือเป็นแอลนี่ใส่ผัแพรนี่ดิ้แม่น้องวีได้ขั้นบักใหญ่ลงไปเผื่อบ๊อบวายบ๊อบวาลงแต่เศร้าๆโอ้เศร้าแห้งอีดีเดลยพี่น้องตื่นมาเลยอะบ๊อบวายโยกแต่งผ้าขาวให้เพลินลงแล้วกาลงไปแต่เศร้าๆเลยอู้อีแม่ใส่อีแม่ ไปเอากระพย์คนก็ค What? ือสิบัวทันหับสินึ่งน้องสาวก็ยังสะอยู่ดิอ๋อสิบาทตั้งอยู่ลุมอ่ะบาตั้งอยู่ลุมเพาะแบบคือบวชศาสตร์มานั่งศาสอยู่ อยู่กามีไงหลดไงหลอดมันเตะเอาพอเท่านี่ยจได้ย่างผมวย่างแล้วเราลุกเอ้าแม่เื่อีสุเพินพากันแย่งสินการทางหน้านะ ข้างหน้านแลพากันแย่งเสีงกันพี่น้องอ้าวงัวะไรเนาะคือเขาเดินบ้านตะเวนแช่หมือนเหนื่ยโหมัดหรือโป๊ะอ้าวอะไรเงยอุ้ยอากาศหนาวหนาวหนาวยังพอคือปกติเขาจะบุได้ค่อยถ่ายเดี๋ยวอาหยางลูกหวานนี่เราจังถ่ายแต่เมื่อนี้นะเขาจะถ่ายทุกคนวันแล้วเขาจะไม่ได้ถ่ายพี่น้องหนาวพี่น้องเวคนกับสีไลยตามปกติอะไรพี่น้องเพราะมันเป็นบุญบ้านไปน้องพี่กันฉันจะทามจุดก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเฮาสิอยุดไปก่อนพอเฮาสิเบิ่งตอนเอาไว้ตอนที่แบบใช่ง้ออะไรง้ออีกมาเลยรบนวาดเอาไปใส่เขาขังน้ำเขาขังผู้ยกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาจังพอกันอีกแบบบรรยากาศต่อไปตอนนี้เอาหอนวัดอะไแหลยวัดเจอทั้งพุทธเออหอดเลยจะมีแหละ เป็นบัญญาเกบาเดิมเอาถือว่าไฟมากกับวาใส่รุ่นนู้นถ้เออบ้านเราอยู่ทางฝั่งไรยเทาเยชพี่น้องเขาเนาะเออปีนี้อุทิศบุญกพูรศรี เออครับเจ้าจะให้ให้พ่อตอยอดให้ให้ขาคนรอเพิ่นกรเลึ่บ้างเขาจะไม่ได้หรือว่าช่วยกันนอเออสวยกันคนละไฟนะเพื่นนอเออถือว่าเลยหน้าอุ่นนอเก็บบรรยากาศเฉีเลยพี่นองพรต้องว่างเนี่ยพต้องว่างหลายเปิดตีมาต่อยอดต่อพุนนอต่อผู้สนุนวนรานอคนเ่าเริ่มบ้างแล้ว ตอนนี้เนี่ยไปเนี่ยไปเบินต้นนี้เนี่ยไปขาดนั่นี่กคอตีเขากับรักสีเก็บแล้วเมอคืนยิงยอกเกี่ยวกับผู้ได้มาบัตูยโตเออดูนอนี่กอบถือว่าเออมีปัจจัยมาพักี่นอถือว่าปัจจัยประกอบจลัะามีก็พอและวซึของเต้องกินหลย

หน <um ึ่งร้านฮัตต์นหามันเด็ดพี่น้องเข้ากันเลยมาร้านฮัตต์นหารมว้ากันอยู่พี่คือเก่าเฮ้ยเป้ใจใงรใส่บาตรแล้วใส่บาตรอิ่มบุญอิ่มพุศชนอะไอิ่มมกอิ่มใจอิ่มไปเบิดทุกอย่างต้นนี้หิ้วเข่าคือข่อยเยอะแต่คือขั้นพองหน่อยเม่แม่แล้วบลออิ่มหิ้วเข่าแม่น้องวีขึ้นมาแล้ววะน้องจ้อยนี่ถึงสิอิ่มบุญกงบโม่วมดป้นได้พี่น้องขาทงเฮีย น้องจอยนี่ขาดงมาขาดงเฮียนคือเก่าเอาดอกไม้กับแลกดอกไม้กับไปกินคลองอยู่ว <kind abonn és> ่ะท้ามถาดตาเซยทักที่จะเป็นยังจะขึ้นบ่อไปน้ำดอกไม้ทักที่ดอกไม้น่ะไปกินคลองอยู่ว่ะเรียบร้อยพี่น้องแต่เห็ดทำามถาเห็ดทำามถาอีเสือมันบ่มียังเกิดขอีเป้าพี่น้องพ่อยากได้ลูกอีเป้าบอกน้องจอยได้เด้อตอนนี้พูน่ะฮาเฮา ฮ่าเฮาเห็นลูกเอ้ยเป็นแทงแต่บักนันละเแกตีกับตีแล้วอ้ต้นนันตีมันตลอดนี่มันมันจ่ออตีมันตลอดดอกไม้นะู้งเ้งวันเลยาวันที่ีมปิไมกินมาเลย้วอะไรรักที่มอพมึงคือพกเนี่ยกูรมึงน่ ตอนนี้กขาลังผักมาดอกไม้ก็ผักดอกไม้ก็ลังกี้พี่น้องโอ้ยไอภาวาตอนเที่ยงนี่ยเขากะสีหากินเผาเนาะพี่น้องพราวาตอนเที่ยงกินตอนเช้าเออตอนเช้าเพราะว่าเพราะว่าตอนเที่ยงเขามีโปรแกรมหนึ่งอีหยังมีผู้ก่อเอเสือมีผู้ก่อสื่อตัวเอะไรนะของลุงไหมหรือลุงใหญ่ลุงไอ้ใหญ่คือสี่หัวแจกดีไอญ่ของสาวลาแต่ลุงใหญ่ของหนังจอย ของเงินของควันปีใหม่เด้อคันเห็นลิบนี่นะลุงว่าของควันปีใหม่ฉันจะเอาไปคืนมันแต่เนอแต่เชาลาว่าบม่ต้องคืนเอามาส่งมาให้เชาลาวพี่พี่น้องท่านพูดได้อยากได้มาหน่อยสามารถคอมเมนต์ลงได้เด้อเพราะว่าตอนนี้ปูเป้ากำลังสีได้อันนั้นลูก แต่เรื่องมนันเงินมันข้ามบูเลยแต่เรื่องมันกบนยิยกใครที่หนึ่งเลย,ย <c oughs> อุ้ยเออพอเฮาสิย่างไปตรวจเบื้งครัวเฮาไม่แนวกินเพราะว่าลงจ้อยกะตามที่ว่าเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่บาทดูดเลยเออแม่น้องวีก็กินข้าวได้ตนนแต่เด็กน้อยเฮาคือสิไปโรงเรียนบนน้ดเนาะเออเพราะว่านี่กะห้ากะขึ้นมากนะพี่น้องกะ สภาพโบแมนสภาพนองจ้อยก็ใส่บาเนาะเออกรบโบได้ใส่ดนลแหละพี่น้องตั้งแต่แบบกระดุลอิลี่ะเลยเพราะว่าถ้าเทว่ากับน้องจ้อยกัไปเบี้ยงกันหนึ่งก็คือโบมีเวลาฮะนะสองก็อาจจะแบบว่ามันใส่จนไรกันย่ำเศร้าแหละรับวันชินกับสีถึงมือเฮาเฮียนฮะนะพี่น้องก็เลยบกคอยได้ฮะนะกระแมนชีททำนอกนั่นแหละเฮ่ากับโบได้คอยได้ไส่เพราะว่ามันเป็นมือวันซินแล้วกับมือเขาเฮียนเท่านะ พี่น้องสังเกตบงทางล่างน้องเจย้ยยังก็เป,เ,ดดเป็นยังเคยบั่นพลนพี่น้องครับผูใ้ใดอยากเค็ดกินเค็มเค็มอะไรเป็นไผ่บั่นพพนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องแจ๊กกาสิเจ้าไเท่านี้เนาะพี่น้องอย่าลืมอ่ะนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกับใครให้ส่งน้องเจ้ยได้พี่น้อง เพื่อไปกำลังใจให้น้องจ้อยเห็ดคลิปต่อไปก่อนที่น้องจ้อยซีนี้ปาร์ตอ้ยเนาะแต่กับวันนี้ง่ายดอกเขากำลังสะอยู่น้ำกันไปอีกโดนพี่น้องว้าวแล้วว้าวนัวหัวมวนสำหรับคลิปนี้นอ้องแจกลายสีเดียวป้ายเลยเลยพี่น้องบ๊ายบายพอกันคลิปหนาเบิ่งทงั้งรังเลยเพราะว่าเอากะก็คนนลายแหละพี่น้องเพราะพืชใส่บาตรกันเนาะเออ พราะว่าเจ้าเผิดสิทธิทายว่าน้องเจ้าไอค้คนไลยบอกเพราะว่าตอนลงมาเนี่ยน้องเจ้าไปได้ถ่ายเพราะมันชนเราวนกันไลยนะเขาจะอันนั้นน้องเจ้าก็เลยลงมาเลยกันเลยใส่บาตรจะแนะนำไปใส่เขาปูซาแล้วกันเลยมาเลยนะพี่น้องอ้าวพี่น้องพอกันคลิปหน้าอีริพี่น้องบ๊ายบายแับนี้